ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอยพามาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่อง เสริมหน้าอกมาแล้วให้นมลูกได้ปกติไหม ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าเสริมหน้าอกมาแล้วนะคะ ให้นมลูกไม่ได้นะ เสริมมาแล้วน้ำนมไม่ออกนะ แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ การผ่าตัดเสริมหน้าอกนะคะ เพิ่มขนาดด้วยซิลิโคนนะคะ การผ่าตัดบริเวณแผลใต้ราวนมแล้วก็รักแร้ค่ะ ซึ่งในสองส่วนตรงนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับต่อมการให้น้ำนมแต่อย่างใดเลย แตกต่างจากคนที่ทำศัลยกรรมตัดหรือว่าลดขนาดหน้าอกนะคะ การศัลยกรรมตรงนี้นะคะ จะมีการไปยุ่งตัดแต่งกับบริเวณหัวนมนะคะ จะมีความเสี่ยงในการไปเจอเส้นประสาทในการให้น้ำนมค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยังไงก็ต้องปรึกษาแพทย์เจ้าของเคสของเรานะคะ ว่าเรามี plan ที่จะมีบุตรต่อไหม แล้วแพทย์นะคะจะใช้เทคนิคอะไร แก้ปัญหาความเสี่ยงตรงนี้ได้ไหม ก็จะแตกต่างกันไปตามเทคนิคของแพทย์ที่ทำให้เราเลยค่ะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชีย หรือต้องการจะดูรีวิวศัลยกรรมอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook โรงพยาบาลเอเชียค่ะ